สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนๆมาร้านกาแฟอะไรนะลูก
แบมบู
แบมบูนะครับนะ นี่เป็นทางเข้าของนะครับไปลุย ไปนะครับลุยนะบรรยากาศดีๆเฟี้ยวๆนะครับนะเพื่อนๆนะแบมบูนะ บรรยากาศดีๆนะครับที่แบมบูนะเพื่อนๆนะนี่ บีพาเพื่อนๆมาครับ ก่อนตะวันตกดินนะครับนะบรรยากาศดีๆ คาเฟ่สุดหรูนะ ระยองนะครับเพื่อนๆนะ บรรยากาศดีๆนะครับนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับแบมบูนะเพื่อนๆนะ วีจะถ่ายให้เพื่อนๆดูรอบๆเลยนะครับนะ สุดยอดนะคาเฟ่นี้ ไม่เสียดายนะครับที่ขับรถมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันดีนะกับบรรยากาศสุดชิลนะ วันนี้มากับครอบครัวนะครับมากับเจ๊หมูกับน้องมิ้นนะน้องมิ้นกลับมาจากหอนะ ไปสั่งอาหารกันดีกว่า นี่พาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะ บีพาเพื่อนๆเข้ามาดูเมนูนะ ประมาณนี้นะครับ นมหวานน้องบีมาแล้วนะหนึ่งอย่างนะ เป็นไงครับเพื่อนๆนะกับบรรยากาศนะ แบมบูนะ พาเจ๊หมูกับน้องมิ้นมาเที่ยวกันนะครับวันนี้มาหาของหวานทานกันนะยามเย็น พระอาทิตย์ตกดินนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะลูกแหลมแม่พิมพ์เหรอ
ใช่ค่ะใกล้กับแหลมแม่พิมพ์
นี่เราติดกับแหลมแม่พิมพ์เลยนะครับด้านหน้าเราก็จะเป็นแหลมแม่พิมพ์นะ ทั้งเส้นเลยนะ นี่เราจะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับเพื่อนๆนะ สวยงาม บรรยากาศดีมากนะ ผ่านเลยที่นี่ยังบีชอบเลยนะ เห็นคนอื่นเข้ามารีวิวกันตอนเช้านะเรามารีวิวกันตอน หัวค่ำอย่างนี้นะก็ได้บรรยากาศไปอีกหนึ่งแบบนะครับเพื่อนๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปรอชมบางบี สั่งนะว่าจะได้อะไรทาน แน่นมหวานมาแล้วหนึ่งอย่าง
อืมโห
ของบีมาแล้วครับเพื่อนๆนะไอซ์อเมริกาโน่นะ อันนี้เขาก็จะมีน้ำเชื่อมแยกมาให้เลยนะสำหรับคนที่ชอบทานหวานนะ แต่บางบีไม่ชอบหวานนะ ชอบแบบดิบๆ รสดีครับกาแฟเข้ม อันนี้คั่วเข้มแน่นอน ผ่าน ใช้ได้นะเพื่อนนะ นี่ของหวานน้องบี หวานเจี๊ยบ ไม่ทานกาแฟหวานนะ แต่กินเบเกอรี่หวาน หวานเจี๊ยบ ของโปรดบางบีเลยนะเพื่อนนะช็อกหน้านิ่ม ละมุนลิ้นสุดๆ อร่อยครับ บรรยากาศดีๆแบมบูมครับ มาแล้วเมนูน้องมิ้นนะอันนี้เมนูอะไรลูก
อันนี้เป็นวานิลามิลเชคค่ะ
วานิลามิลเชคนะของน้องมินนะอันนี้ของบังบีนะ เดี๋ยวรอ น้ำของบังบีกับเจ๊หมูกันนะ น้องมินไม่สบายนะพาหาของหวานกินก่อน
อันนี้นะคะเมนูอันนี้นะคะเป็นสตรอเบอรี่มิลเชคนะคะของทางร้าน แล้วก็อันนี้เป็นเค้กบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะคะว่าจะอร่อยไหม นี่ค่ะบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะทุกคน เนื้อ
บลูเบอร์รี่เต็มๆเลยเนาะ
บลูเบอรี่ ใช่
บางบีกับน้องมิ้นขออนุญาตทานก่อนนะ บรรยากาศดีๆนะครับเพื่อนๆนะที่แบมบูมนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นพระจันทร์ขึ้นเต็มดวงสวยงามมากนะ ก็ฝั่งตรงข้ามที่เห็นแฝงสลัวๆนะก็จะเป็นแหลมแม่พิมพ์ทั้งหมดนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆบรรยากาศสุดฟินนะครับ แบมบูนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเบียร์แผ่นกล้องกลับมาให้เพื่อนดูนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นทางเข้าของเขานะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์เขานะครับนะ บรรยากาศดีๆนะครับนะ ไปเสียงบีขออนุญาตเพื่อนๆ ไปทานของหวานก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวของบีก็ต้องกลับก่อนแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็บรรยากาศดีๆนะแบมบู ก็เห็นเพื่อนๆเขามารีวิวกันส่วนมากจะมาเป็นกลางวันกันนะ เราก็ลองมาเป็นกลางคืนมั่งนะ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ อีก feel หนึ่งเลยนะ บรรยากาศดีๆนะครับ เนี่ยทางออกสวยงามนะ พระจันทร์สวยๆนะครับ ริมทะเลนะ โอ้สวยงาม ชอบเลยชอบเลย feel นี้บอกเลย สุดฟินนะครับเพื่อนๆนะ ก็อยู่ใกล้ๆระยองนะครับ ห่างจากตัวเมืองระยองมาประมาณ 30 โลนะครับเพื่อนๆนะ ก็มาก็ถือว่าโอเคครับ คุ้มนะ กับแบมบูนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางออกแล้วนะครับนะ เมื่อกี้ตอนเข้ามาบีไม่ได้ถ่ายนะ ถ่ายไปแค่นิดเดียวเอง ก็เลย ถือโอกาสนะ ขากลับนะ ก็ถ่ายเพื่อนๆชมกันนะครับนะ นี่ feel ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ มีต้นไม้นะครับ เดินตามทางนะ เป็นปูให้อย่างดีนะครับนะ บางบีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ